นี้หญิงพามาดูออเดอร์ไปกลับนะคะ วันนี้เนี่ยพันกว่าจุดแล้วนะคะ นักเรียนเนี่ยได้เข้ากันมาข้างบนนี้นะคะ โซน 84 เนี่ยเป็นโซนที่เราตีไว้ด้วยนะคะ ตีมาจาก time frame ใหญ่นะคะ อยู่ประมาณ 81 ถึง 84 ค่ะ แล้วทีนี้พอน้องเบรกนะคะใน time frame M5 M15 นะคะ ส่วนตัวหญิงจะรอ M15 ค่ะ ตรงนี้เนี่ยจริงๆเราก็เข้ากันตรงนี้นะ แต่ว่าอันนี้อิงเก็บออเดอร์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาออเดอร์ที่อยู่ในกลุ่ม VIP มาให้ดูนะคะ ว่าพวกเราเข้าเทรดกันตรงนี้นะคะ หลายๆคนเข้าจาก 84 นี้เลยค่ะ เทลงมาที่ 67 นะคะ โอ้โหพันกว่าจุดนะคะ โหดๆค่ะ ถ้าเราปิดออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามโซนต่างๆ TP ไปแล้วเนี่ย แล้วเราจะรอ buy ขึ้นมาเนี่ย เราจะรอยังไงดีนะคะ ส่วนตัวที่หญิงสอนเข้าไปก็คือต้องรอเบรกใน time frame M15 ก่อน แต่ทีนี้ค่ะน้องเริ่มเบรกในตั้งแต่ time frame M5 นะคะ เบรกมาเรื่อยๆนะคะ จนตรงนี้ค่ะมีแรง buy เนี่ยเยอะขึ้นมานะคะ แล้วทีเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นโซน buy ของเราค่ะ อยู่ 67 กับ 64 นะคะ เป็นโซนที่ถัดลงมาค่ะ อิงเข้าใน time frame M1 ด้วยนะ คือ M1 อันแรกเนี่ยน้องมาถึงโซนเป๊ะเลยนะคะ และดีดขึ้นมาคือมาถึงเส้นและดีด อันนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เรารอย้อนค่ะ พอน้องย้อนมาตรงสีแดงตรงนี้อิงบอกในกลุ่มว่าอย่าเพิ่งเข้านะคะ ยังไม่มีเขียวสักแท่งเลย อย่าเพิ่งซิ่ง เพราะตอนแรกอิงบอกทุกคนว่ารอน้องย้อนมานะคะ แล้วเราจะเข้าซิ่งตรงนี้ค่ะ โดยที่ SL ปลายไส้ใกล้มากๆนะคะ แต่น้องไม่มีสีเขียวเลย จนน้องมาเขียวแท่งนี้ค่ะ ดังนั้นอิงเลยรอน้องกลับตัวขึ้นมาเขียวอีกสักแท่งสองแท่งตรงนี้อิงเข้าเลยนะคะ นี่เข้าแท่งนี้นะคะ ก็มาสอนวิธีเข้าออเดอร์นะคะ ว่าเวลาที่น้องเทมาแรงๆเนี่ย เราจะดูออเดอร์ยังไงนะคะ เอาไปใช้กันได้เลยนะคะ สำเร็จสำเร็จค่ะ